กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวในคอลัมน์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็จะดูดี smart สดใสไปตลอดกาล นอกจากนี้ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมสุขภาพเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเรานั่นเองค่ะสำหรับเดือนเมษายนของทุกๆปีตามที่เราทราบเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วแดดก็จะแรงมากๆ แถมมลภาวะในอากาศก็ยังเป็นพิษด้วย เพราะฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของเราไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ วันนี้คุณหมออรวรรณก็เลยจะมาแนะนำค่ะว่าวิธีการที่จะดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนแดดแรงมลภาวะเป็นพิษแบบนี้ควรต้องทำอย่างไรบ้าง เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ยากเลย ส่วนวิธีจะมีอะไรบ้างต้องไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณนะคะ เนื่องจากมีผู้สอบถามทราบว่าหมอเป็นหมอผิวหนัง อยากจะถามว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ช่วงใกล้ๆสงกรานต์เนี่ยค่ะ จะมีเคล็ดลับในการดูแลผิวอย่างไรเพื่อเพื่อสำหรับการต้อนรับฤดูร้อนนี้นะคะ ก็ผิวปัญหาผิวที่มากับอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยก็มีมีได้หลายอย่าง เช่นเรื่องสิวนะคะ เรื่องการอุดตัน แล้วก็พวกผดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนไปจนถึงเชื้อรา ซึ่งจะเกิดขึ้นพร้อมกับความอับชื้นในร่างกายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยก็คือ ในเวลาที่เราร้อนเนี่ยต่อมไขมัน ต่อมเหงื่อทำงานหนัก ต่อมไขมันก็ทำงานหนักด้วย บางคนก็หน้าเยิ้มมันเนี่ยก็ทำให้อุดตันง่าย ตรงนี้เราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วย ช่วยป้องกันการอุดตันนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้ออาจจะเป็นสบู่รักษาสิวนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าด้วย พวกโลชั่นที่รักษาสิวได้ ก็จะช่วยทั้งลดทั้งความมัน แล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นสิว แต่บางคนก็ไม่ได้เป็นสิว ก็เพียงแต่ ใช้กันแดดนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีปัญหา ผิวเนี่ยที่มาในร่วมร่วมกับอาการของความร้อนแดดก็คือที่ห่วงทนไทยห่วงที่สุดก็คือเรื่องฝ้ากระรอยดำนะคะ เพราะว่า ผิวผิวของคนเอเชียเนี่ยคนไทยเนี่ยดำง่ายเวลาเจอแสงเนี่ยอันนี้ดำแล้วเนี่ยบางคนดำเป็นปื้นนะคะ เพราะฉะนั้นกันไว้ย่อมดีกว่าแก้ก็ควรจะทากันแดดค่ะ การเลือกใช้กันแดดนี่ก็ ต้องกันแดดที่เขียน เอส พี เอฟ นะคะมากกว่า สิบห้า แล้วก็ พี เอ เอส พี เอฟ ก็คือค่าการป้องกันแสง ยู วี บี ซึ่งเป็นแสงที่ทำให้ ผิวหนังเนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังได้หรือว่าเหี่ยวย่นได้กับแสง ยู วี เอ ก็จะเป็น พี เอ บวกบวก ก็มีตั้งบวกหนึ่งถึงบวกสี่นะคะ ก็คือเป็นค่าการกันแสง ยู วี เอ ยู วี เอ ส่วนมากก็จะเป็นแสง ของแดดเนี่ยช่วงคลื่นที่ทำให้ผิว ผิวเนี่ย เหี่ยวเร็วแก่เร็วค่ะ เพราะนั้นต้องสองช่วงคลื่นเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังนะคะ ก็เวลาเลือกใช้กันแดดก็ให้เลือกตามนี้ที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงๆ แล้วก็ค่า พี เอ บวกบวกเนี่ยไปถึงบวกสี่ กันแดดถ้าเผื่อยิ่ง เอส พี เอฟ สูงก็จะมันมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องหาสูตรที่เป็นสูตรน้ำคือละลายในน้ำซึ่งอาจจะหายากหน่อย คราวนี้ถ้ามันเราจะทาไม่ได้เยอะก็ต้องเลือกสูตรที่กันน้ำได้อีกต่างหาก เพราะว่าเหงื่อออกนี่ก็เหมือนกับมีน้ำออกมา ในคำว่าสูตรกันน้ำเนี่ยปกติจะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นั้นถ้าเผื่อเรามีเหงื่อออกอย่างหนักหรือไปเล่นน้ำหรือเล่นสงกรานต์โดนสาดน้ำเนี่ยก็ต้องทาใหม่หลังหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเผื่อไม่ได้แค่เหงื่อออกนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ ก็กันได้อย่างน้อย สี่ถึงแปด ชั่วโมงขึ้นกับยากันแดดชนิดนั้นๆค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการกันแดด นอกจากนี้ก็คือการเรื่องการติดเชื้อในร่มผ้าหรือเชื้อราที่ผิวนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ล้างชำระ ก็ขอให้ เราตระหนักรู้อะค่ะ แล้วเราก็มีสติในการเที่ยวนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองก็จะ ช่วยให้เราเนี่ยมีผิวพรรณที่สดใส แล้วก็ไม่ ไม่มีผลข้างเคียงต่างๆจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ แล้วก็ กลับจากการเที่ยวหน้าร้อนๆเนี่ยอย่างที่ผิวยังสดใสไม่ ไม่ยังดูอ่อนวัยได้ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะในเมื่อเราต้องเผชิญกับสภาวะอากาศที่ ร้อนแดดแรงจัดมลภาวะเป็นพิษ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นนะคะที่จะต้องรู้ถึงวิธีการที่จะปกป้องผิวของเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดให้ถูกต้อง และใช้ให้ถูกวิธีด้วย เพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ใบหน้าของเรารวมถึงผิวของเราเป็นฝ้าเป็นกระนั่นเอง
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ